เฮ้ยโยก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเรื่อง คุณนางฟ้าตกลงมาแล้วตอนที่2ครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้ผมแปลเองนะ ไปเริ่มกันเลยไป3 วันต่อมา หลับสบายจัง เอ๊ะ เอ๊ะทำไมคอฉันถึงเจ็บขนาดนี้เนี่ยโอ้โหปวด ทำไมฉันถึงนอนโคม่าล่ะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงแปลกๆที่ตกลงมาจากฟ้านั่นหรือเปล่านะ อ้าวตื่นแล้วเหรอไอ้ลูกชาย หนูเจนเจนขอบคุณนะที่ช่วยดูแลซิวหยวน อย่างไม่หยุดพักนะ เขาจะมีหนูในอนาคตลูกสะใภ้ที่ดีของ แม่คนนี้จะต้องเป็นเขานี่แหละ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ฉันมาแล้วค่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นแฟนของซิวหยวน หนูควรทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด อยู่แล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับแม่น่ะ อ้าวซิวหยวนคุณตื่นแล้วเหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่ทำไมเขาถึงตื่นเร็วขนาดนี้เนี่ย ฉันตั้งใจว่าจะอยู่สัก2-3 วันแล้วค่อยหนีไปแท้ๆอ่ะ ฉันจำได้แล้วอาจจะเป็นวันนั้นแล้วนะ นี่คือลักพาตัว คือว่า ในอาณาจักรของ คังหยุนของ หงหมิงเย่อาณาจักรเทพเจ้าป่ะ เจนเจนข้าคือ โอ้ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นลูกสะใภ้ของฉัน ไปเรากลับบ้านกันเถอะนะกลับบ้านกับแม่กัน ที่นี่มันอันตรายเกินไป ที่นั่นน่ะมีครบทั้งบ้านและหนูต้องชอบมันแน่ๆเลยนะ เออ <laughs> นี่มันไม่ค่อยดีมั้งคะ ว้าว ว้าวมีผู้หญิงใจร้อนจังเลยแฮะ ทำไงดีเนี่ย แต่เราก็ไม่มีที่ไป ทำไงดีอ่ะทำไงดีทำไงดีนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นหนูเต็มใจที่จะสละชีวิตเพื่อช่วยซิวหยวนหนูเป็นลูกสะใภ้ของป้า เข้มแข็งดุดัน เออ <laughs> เอาวะก็ดีกว่าเป็นคนไร้บ้านแล้ว นี่แหละลูกสะใภ้ของฉันเยี่ยม แม่ แม่ไม่ทราบที่มาของเธอนะ หยุด นี่หุบปากเลยนายเนี่ย นายเงียบปากดิ โอ้สลบ อ้าวเอ๋ นายเป็นอะไรไปน่ะทำไมนายถึงเป็นลมได้ล่ะไม่สบายกันเหรอ อ้าวลูกเป็นลมแล้วเหรอ ฉันทำผิด มา2-3 วันแล้ว ฉันจะอยู่เป็นลูกสะใภ้จนกว่าจะพบทางกลับ หงหมิงก็แล้วกันแล้วก็จากไป จุดสิ้นสุดของความทรงจำ แผนของเธอคืออะไรบอกมาซะ โอ้ยหัวใจของฉันมันเจ็บมาก นี่ แกจะให้แม่โกรธหนูเจนเจนใช่ไหม ทำไมล่ะลูก แกอยากจะทำให้แม่คนนี้หงุดหงิดได้ใช่หรือเปล่าฮะ แม่ใจเย็นผมพูดเล่น อ๋อ แกหาลูกสะใภ้มาและหลงรักแค่นี้ จะทำให้ ผ่อนคลายความเจ็บปวดในใจของแม่ได้แกเข้าใจหรือเปล่าไอ้ลูกบ้านี่ เอาล่ะหนูเจนเจน หนูสองคนก็คุยกันดีๆนะ เขาเนี่ยเพิ่งตื่นดังนั้นระวังอย่าให้เขาเหนื่อยเกินไปด้วยล่ะ แม่ครับ โอ้ผมระปวดหัวกับแม่จริง ผู้เฒ่าหลี่ บอกให้คนรับใช้ออกไปจากชั้นนี้แล้ว2 วันนี้อย่าปล่อยให้พลาดกันล่ะเข้าใจเปล่าเด็กๆ ฉันบอกแล้วว่าตอนนี้ฉันทำได้แล้วน่ะ เป็นผู้ช่วยชีวิตนายให้รอด สุดยอดลูกสะใภ้ ได้โปรดใส่ใจคำพูดของแม่นายด้วยล่ะ แล้วเธอมาจากไหนล่ะทำไมถึงมาพักที่บ้านของฉันล่ะตอนนี้ อะไรอีกล่ะมีอะไรจะแถอีกเปล่า ฮะ เทพเนี่ยมาจากโลก หงหมิง แต่กลับล้มเหลวในการข้ามความทุกข์ยากและตกลงสู่โลกมนุษย์น่ะ ฉันรู้สึกเสียใจกับป้าของนายนะ ที่ ฉันเป็นโสดด้วยการอยู่บ้านเดียวกันกับนายน่ะ เมื่อเทพพบทางกลับบ้านแล้วพวกเขาก็จะ จากไปและพวกเขาก็จะชดเชยให้กับนายด้วย สมบัติสวรรค์และโลกด้วยอ่ะ โอ้โหสาวน้อย เธอนี่ดูฉลาดมากนะแต่ทำไมเธอถึงทำตัวเป็นเด็กขนาดนี้เนี่ย ว่าไงนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินชดเชยหรอก ประการแรก ฉันมีเงินไม่ขาดมืออยู่แล้ว ประการที่สอง แม่ ของฉันเธอดูมีความสุขมากด้วย ฉันแค่ใช้เงินจ้างเธอมา เพื่ออยู่กับฉันหน่อยเถอะ เพื่อคุณแม่ของฉันด้วยนะ หืมครับ อันเนี้ยหนังสือสัญญา เธอต้องปฏิบัติตามกฎบางอย่างไม่อย่างนั้น เธอก็จะถูกไล่ออกจากบ้านของฉัน อะไรนะ กฎข้อแรก ในช่วงที่ไม่ได้แสดง นายซิ่วจะเว้นระยะห่าง1 เมตร หรือไม่ควรต่ำกว่านั้นเข้าใจ ให้เว้นระยะห่าง1 เมตรอ๋อ ข้อ2เสิร์ฟอาหารมื้อเย็น ให้กับคุณแม่ของฉันทุกเช้า โอเค อย่านำเอาอะไรก็ตามออกไปจากบ้านของฉันตามใจชอบ ข้อ4อย่าทำให้แม่ของฉันโกรธเด็ดขาด ส่วนข้อ5อย่าปล่อยให้นายซิ่ว รอหรือเปล่า ลายเซ็น ลงชื่อเหรอ นี่มันปากกาแบบไหนเนี่ยทำไมเขียนยากจริงเนี่ย เขียนเย่จินเจิน ไม่มีเหตุผล จะต้องกลัวกระดาษเปล่าๆที่ไม่มีออร่าเทพแบบนี้กลากสิ้นดี อ้าวเนี่ยเสร็จละ เทพอย่างฉันน่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคน ที่ถือว่ากระดาษสีขาวนี้เป็นสัญญานะเนี่ย ถ้อยคำประหลาดประหลาดของเธอนี่มัน ฉันหวังว่าเธอจะปฏิบัติตามข้อตกลงนี้ได้นะไม่อย่างนั้น โอเค ตราบใดที่ แม่นายมีความสุข นอกจาก นายไม่เต็มใจ ที่จะแยก ส่วนกับทักษะในการทำอาหารของฉันแล้วเทพองค์นี้ก็ไม่สนใจอะไรด้วยแล้วล่ะ หืม วืบ เฮ้ย นายกำลังทำอะไรนะ ฉันก็จะหม่ำเธอยังไงล่ะ ก็จบไปแล้วครับ